ใครที่ยังไม่ได้นกอ้วนฟ้าและ skin พี่เอกฟังทางนี้
โกลเด้นเติมเกม เติมเกม ROV HOK ถูกคุ้มเติมไม่อั้น พร้อมให้บริการ เติมเกม HOK กับ ROV กับ Golden ครั้งแรกรับโบนัสคุ้มๆไปเลย มีหลายช่องทางให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและก็ไลน์บอกเลยว่าโคตรเร็ว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น พร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมได้เติมดีเติมทุกเกมตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น และเขายังมีบริการบัตรเติมเกมอีกด้วยนะ
บางคนก็อาจจะพลาดกิจกรรมที่พี่เอกไลฟ์สดเมื่อคืนนะคะ แต่ทว่า GM ก็ยังเปิดให้แลกนะ มือใหม่ที่เพิ่งเล่น ROV ถ้ายังไม่รู้ดูคลิปนี้จบรู้เรื่องเลยจ้า อย่างแรกเลยค่ะ
Okay.
บางคนที่ไปแลกที่หน้านี้อ่ะมันก็ไม่ได้นะ บอกไว้ก่อนไม่ใช่หน้านี้เด้อ อย่างแรกเลยค่ะ เข้าไปที่เพจของหญิงนะคะ หญิงจะทำโพสต์ไว้ให้ อย่างที่สองนะคะ ให้ทุกคนนำชิ้นส่วนนกฟ้านะคะ และโค้ด skin พี่เอก Heartrocker นะคะ ไปกรอกในลิงก์นี้เลย เมื่อกดที่ลิงก์เสร็จนะคะ ก็จะนำเราไปสู่เกม และให้เรานะคะนำโค้ดไปกรอกนะคะ เมื่อกรอกเสร็จนะ ทุกคนนกอ้วนก็จะเข้ามาอยู่ในซองจดหมายเราแล้ว ซึ่งพวกเราก็อย่าลืมเปิดใช้งานนะคะ เมื่อเรากดเปิดใช้งานนะคะ เราก็จะได้มาแล้วค่ะ นกอ้วนฟ้าของพี่เอก Heartrocker นะคะ ที่ stream เมื่อคืนนะคะ ผ่านแอปแดง ส่วนอีกหนึ่งอันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพี่เอก Heartrocker แบบเช่านะ ก็จะได้การยกเซิร์ฟเหมือนกันเช่า 1 วัน โอเคค่ะ ชิ้นส่วนนกอ้วนฟ้าก็จะประมาณนี้อย่าลืมแท็กบอกเพื่อนด้วยล่ะมาครั้งเดียวไม่มาอีกแล้วนะ นี่ก็ถือว่าเป็นข้อดี ROV ละกันคนดังมาทีไรไม่เสียสักปอง